เอาพร้อมไหมทุกคน ไป พร้อมแล้วนะ ใครแพ้ออกนะ แพ้ออกนะเว้ย ใครแพ้ออกกันเหรอ งั้นฉันคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโด งั้นเหรอ งั้นฉันคงเป็นเนย์ม่าร์ แฟร์ดีนะ ทางนี้ รูนี่ ซลาตัน อิกวิน อาซา เนย์มาร์ไม่เคยทำแบบนี้นะ ได้ประตูแรกแล้วแฟนๆก็ได้เฮ งั้นเหรอ ฉันมีแฟนถึงห้าหมื่นคนกำลังตะโกนเรียกชื่อฉันอยู่นะ แต่ไม่ใช่เธอแน่ งั้นเหรอ ฉันมีรองเท้าที่ยังไม่ได้วางขายด้วยแหละ ตอนนี้ครับเนย์มาร์กำลัง top form มากครับ ตอนนี้หลบกองหลังไปถึงสองคนแล้วนะครับ เนย์มาร์ตอนนี้แค่ผ่านอีกคนเดียวก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่แต่เป็นยังไงครับปิเก้ครับมาสกัดได้ตามเวลาพอเวลาพอดีเลยนะครับผมโอ้โห
ปิเก้ ดาวิดลุยส์
ดาวิดลุยส์ นายไม่เห็นเหมือนดาวิดลุยส์เลยนายมันก็แค่เหมือนไอ้คนใส่วิกนะ <laughs> อิเนียสโต นายต้องพูดว่าอิเนียสตา ตอนนี้ครับอิเนียสตาลงสนามขึ้นมาแล้วครับผมโอ้โหมาอย่างด้วยความรวดเร็วมากครับจ่ายไปให้เนย์ม่าร์ครับเนย์ม่าร์ปีกขวายังไงครับผมเนย์ม่าร์หลบกองหลังได้นะครับเนย์ม่าร์ เนย์ม่าร์จะทำยังไงต่อไปครับเนย์ม่าร์ตัดสินใจชิปข้ามหัวแล้วเป็นประตูโดยเนย์ม่าร์ครับผมกอสเซ เนย์ม่าร์อิเนียสตาเนย์ม่าร์อิเนียสตาเธอไปเธอไป สลาตันคิดว่าสลาตันควรจะเป็นคนเตะ ปิโร ผมค่อนข้างจะดีใจที่นั่นไม่ใช่ตัวผมจริงๆเต็มหน้าเลยนะนั่น ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเข้าเร็วเข้าบังสิบังบัง ฮัก นายเป็นฮักไม่ได้หรอกนะ ดันไป ครับปิโรใจไปให้ครับนีเนสตายิงเข้าไปอีกเป็นอีกหนึ่งประตูครับผมนะตอนนี้มาดูที่ชาวอังกฤษบ้างครับทีมชาติอังกฤษเวนรูนี่ครับยิงเข้าสามเหลี่ยมเข้าเต็มๆเป็น สองสอง เสมอได้แล้วนะครับผม กูตัว เตียโกซินวานะครับตอนนี้มาที่ตำแหน่งปีกครับผมกำลังจ่ายบอลไปให้คริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดผ่านบอลไปให้เจ้าหนูคนนี้ครับเจ้าหนูคนนี้วิ่งต้องผ่านไปให้ได้นะครับและถูกสกัดไปด้วยดาวิดลุยส์นะครับผม มันควรจะเป็นจุดโทษสิ ต้องเป็นจุดโทษสิพุ่งล้ม
จุดโทษพุ่งล้มจอห์นซิลวา
และก็มาถึงวินาทีสำคัญของการเตะจุดโทษโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม แต่ได้ก่อนนะครับผม
ไอเด็กนั่นใครนะ
เขาแย่งบอลจากคริสเตียโนโรนัลโดครับ